มาดูตะกร้อเหลี่ยม60อัพนะครับวันนี้ ที่ประชาสงเคราะห์ซอย1สับไป สกอร์อยู่ที่ 0-0 นะครับผม สกอร์1เท่าแล้วใช่ไหมป๋า ครับผม1เท่าครับ ชาติตั้งไปป๋าสิทธิ์สับ เรียบร้อยครับผม2-1ครับตะกร้อ ป๋าสิทธิ์ป๋าชาติยกป๋าสิทธิ์สับไป ก่อได้3-1ครับตะกร้อ เหลี่ยมเก๋า3คน100 3คน200ป่ะ2-3ครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ ประชาสงเคราะห์ซอย1ดินแดงเหลี่ยม60ผู้ท้าชิงยกไป สกอร์อยู่ที่ 6-2 ครับป๋าสิทธิ์นำสิทธิ์สาธร เปลี่ยนเสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่ 3-6ป๋าสิทธิ์ สับไป ก่อได้ครับยก7-3ยกไปสับ เรียบร้อยครับ8-3
รถมันนะ รถมันนะ
9-3ใช่ไหมป๋า เกมเท่าไหร่ป๋านี่ เกม21โอเคครับ4-9ครับ ใครสนใจเหลี่ยมนี้มาได้เลย3 คน 200ครับ
เอาบัตรเนี่ย
ยกมาป๋าสิทธิ์สับไปเรียบร้อย ป๋าสิทธิ์สับไปอีก เรียบร้อยครับ สิทธิ์สาธร สกอร์ตอนนี้อยู่ที่11-5ครับ
เอาทีไป
ยกไป13-5ครับผม ฝั่งโน้นเป็นฝั่งโน้นเป็นต่อ5-1ครับ
เอาลูกตัด
ป๋าชาติยกมาป๋าสิทธิ์สับไป14-5ครับ ต่อ5-1ไม่ฝั่งนู้นน่ะ
รถ มา
เฮ้ยเรียบร้อยเลย ยกไม่ได้เรื่องเลยยกไม่ได้เรื่องนะ
6-4 ล้นนะ
ไปไหนไปไหน
ตัดตูด ไหนล่ะ
ยกมาป๋าสิทธิ์
เฮ้ยตายตายตาย
ได้อยู่เหรอ
ป๋าสิทธิ์ก่อป๋าสิทธิ์สับไป ออกครับผม แต้มเท่าไหร่แล้วป๋า7-15 ยกไป เหลี่ยมนี้น่าจะกินป๋าสิทธิ์ยากอ่ะดูแล้ว เสือจะกินน่าจะกินสิทธิ์สาธรยากอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ป๋าสิทธิ์สับไปเรียบร้อย ถึงกับดิ้น หัวดีจริงๆครับป๋าสิทธิ์นี่ สมชื่อเลยสิทธิ์สาธรน่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว ตรงอย่างนี้ก็ตายหมดสิฝั่งนี้ นานๆทีไม่เป็นไรให้โอกาส
ยกมา ป๋าสิทธิ์สับ
โอ้ย สวยเกิน
เท่าไหร่แล้วป๋า57อ่ะ9-17ลงครับลูกนี้ ป๋าสิทธิ์เปิดไป10-18
สองหลักพอแล้ว
ยกมาป๋าสิทธิ์ ป๋าสิทธิ์ สับไป ออกครับ
เอา เฮ้ยอยู่นะแค่
เรียบร้อยครับผม แต้มเท่าไหร่แล้วป๋า19-11นะครับเหลือ2แต้มไหม3คน200ไหมนี่แต่ละทีมเกือบ400นะนี่ <laughs> ยกมาป๋าสิทธิ์สับเรียบร้อย แรงกว่าลูกเตะ หกคนนี้น่าจะเกือบ500นะครับนะ เหลี่ยมนี้ใครสนใจมาได้เลย ซอย1ดินแดง ประชาสงเคราะห์ สรุปแล้วฝั่งป๋าสิทธิ์ชนะใช่ไหมครับนี่ จบเกมแล้วครับ